สวัสดีครับผม ก็ช่อง YouTube บ่าว ตจวอีกแล้วครับ ตอนค่ำค่ำค่ำนะครับเกือบจะหกโมงแล้วครับผม แต่ก็ตะเวนก็บ่ทันได้ค่ำนะรอบๆก็ค่ำแน่แหละครับเปิดไฟเปิดหยัง มื้อนี้เกี่ยวเข้าใกล้ๆบ้านครับ มาเบิ่งยุทธนาครับงานสุดท้ายมาปิดงานแล้วครับพี่น้อง อืมครับเบิ่งเขากินหมูครับกินหมู มาดันข้าวเหนียวล้มครับพี่น้อง นั่นได้ทายเบิ่งหนูให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เพิ่นได้หนูหลายอยู่ครับ อืมมาดันข้าวเหนียวล้มครับงานสุดท้าย ปิดงานปิดการแล้วครับ เหลือนี่แหละครับเหลือแค่นี้นะครับ เหลือประมาณสี่ไร่ สี่ไร่ห้าไร่ครับ กำลังเปิดนาครับผม โชคดีที่มันบ่มีน้ำครับ บ่รู้ว่าสิดันไปได้ส่ำใดเด้นี่ครับเพราะว่าปิดงานแล้วเจ้าของเพิ่นก็ โชเฟอร์เพิ่นก็บ่ค่อยเกี่ยวครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ มันก็ล่มเป็นไห้นะครับข้าวเหนียวพร้อมครับนี่ นี่ข้าวเหนียวครับล่มไปเบิดเลยครับพี่น้อง ล่มเบิดไห้อะบ่ได้เงยหน้าเงยตาเสียนะครับ มึงยุทธนาดันน้อยๆครับผมบ่ค่อยดันนะครับใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆตามสไตล์นะครับ ลมครับลมเนี่ยพี่น้อง เป็นหยังน้อครูบาเอ้ย เป็นหยังน้อครับ โอ้ไม่ไม่ โอ้ย ไกลบ้านนี่ครับ โอ้ไม่ครับผม ไม่ไผ่ไม่ไผ่ โชคดีที่มาเข้าปาก โอ้โห น้ำแข็งน้ำแข็ง แม่นแต่แมวเถอะ ไม่ เอาไหนไหนมาชาร์จอีกแกคือไปชีพเหรอวะ ผมไม่ใส่ไฟเกี่ยวหรอกครับ เหลือเมื่อกี้รอบครับสี่หารอบ เออมี ทำมืดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหนูที่เขาตีมาได้ครับเขาตีได้อยู่ให้เกี่ยวก่อนครับผม เบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ ที่เขาเจ้าตีได้มา อืม เบิ่งครับเบิ่ง อย่าว่าเรียนออกเด้อล่ะ สวยเด้ นี่ ผลงานครับผลงาน แม่ม
เฮ้ย
มันกัดอยู่ดิ บาดมื้อนี้คุ้มค่า
ลิ้นลิ้นมันกันดิ
โอ้ เกี่ยวสุดท้ายมูลก็ดีจังซี่ล่ะเนาะ นี่ครับ คุ้มค่าอยู่ครับ เกี่ยวสุดท้ายหมู่พี่น้อง นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม ก็ได้หนู พร้อมครับ ครับผมค่ำมืดแล้วคลิปนี้ก็จากลาเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเก็บงานครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ